ณใจกลางตลาดนัดกลางคืนที่คลาคล่ำไปด้วยแสงไฟและเสียงจอแจของกรุงเทพ กลิ่นหอมฟุ้งของผัดไทยลอยเตกจมูก โอ้โห นี่มันอะไรกันเนี่ย นารูโตะอุซึมากิตาเป็นประกายวิ่งตรงไปยังร้านผัดไทยเจ้าอร่อยที่ควันฉุย ซุปเปอร์ผัดไทยพิเศษเบิ้มไปเลยครับป้า เขาตะโกนเสียงดัง พลางชี้ไปที่กองเส้นใหญ่ยักษ์ตรงหน้า ลูฟี่จากวันพีซก็ไม่น้อยหน้า ของฉันด้วย ขอเนื้อเยอะๆเลยนะ เขาหัวเราะร่า เอื้อมมืออย่างยืดไปคว้าลูกชิ้นปิ้งจากร้านข้างๆ มาเข้าปากอย่างรวดเร็ว โกโจซาโตรุในชุดเสื้อฮาวายสบายๆ ยืนกอดอกยิ้มมุมปาก มองดูความวุ่นวายรอบตัวอย่างเหนือชั้น ช่างเป็นพลังงานที่น่าสนใจจริงๆนะ ประเทศไทยเนี่ย ทางด้านลีวายแอคเคอร์แมนจากผ่าพิภพไททันกำลังขมวดคิ้วมองไปรอบๆ สกปรกชะมัด เขาพึมพำขนาดหยิบผ้าเช็ดหน้ามาเช็ดมือซ้ำๆ นี่พวกแกไม่คิดจะรักษาระเบียบกันบ้างเลยหรือไง ส่วนอุซากิซึกิโนะหรือเซเลอร์มูนยืนถือพัดลายไทยสีสดใส ตาโตกับสีสันของตลาด สวยจังเลยค่ะ แต่คนเยอะจนเวียนหัวหมดแล้ว เธอพยายามหลบคน แต่ก็ถูกชนไปชนมาจนเกือบจะล้ม ท่ามกลางความอลหม่านนั้น พ่อค้าแม่ค้าต่างส่งเสียงเรียกลูกค้า แต่มีบางอย่างแปลกไป แผงลอยข้างๆ ดูเหมือนของจะหายไปอย่างรวดเร็ว ผู้คนเริ่มโวยวายด้วยความหงุดหงิดเกินเหตุ เหมือนมีพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็นกำลังแผ่ซ่านเข้ามาทำให้ทุกคนรู้สึกอยากได้อยากมีมากขึ้นกว่าปกติ นารูโตะที่กำลังโซ้ยผัดไทยเข้าปากคำโตถึงกับชะงัก เอ๊ะ แสงอะไรแวบๆตรงนั้นน่ะ เขาเห็นเงาเลือนรางบางอย่างที่ส่องแสงสีม่วงประหลาดกำลังเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วหายเข้าไปในซอกตึกแคบๆ เช้าวันรุ่งขึ้น ณ วัดอรุณราชวราราม ราชวราราม นารูโตะพยายามนั่งสมาธิเลียนแบบพระสงฆ์แต่ก็กระสับกระส่ายตลอดเวลา นั่งนานๆแล้วปวดตูดชะมัดเลยครับอาจารย์ เขาบ่นกับโกโจที่กำลังใช้ท่าทางประหลาดๆถ่ายเซลฟี่กับเจดีย์นี่ไม่ใช่การทำสมาธิหรอกนะนารูโตะ แต่เป็นการซึมซับพลังงานแห่งความสงบ โกโจหัวเราะร่า ลูฟี่ยังคงซุกซน พยายามปีนป่ายขึ้นไปบนยอดเจดีย์ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ข้างบนมีเนื้อหรือเปล่า เขาตะโกนอย่างตื่นเต้น ก่อนที่ลีวายจะพุ่งเข้ามาล็อกคอไว้ หยุดเดี๋ยวนี้นายโจรสลัดบ้า นี่มันสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะแก ลีวายทำความสะอาดมือและเท้าของลูฟี่ด้วยทิชชู่เปียกอย่างจริงจัง เดี๋ยวพื้นจะสกปรกหมด อุซากิกำลังเพลิดเพลินกับการให้อาหารปลาริมน้ำเจ้าพระยา น่ารักจังเลยค่ะ เธอว่ายิ้มยิ้มพลางโปรยอาหารเม็ดให้ฝูงปลาตัวใหญ่ แต่แล้วเธอก็สังเกตเห็นว่าปลาบางตัวเริ่มแย่งอาหารกันอย่างดุร้ายผิดปกติ ปลาตัวใหญ่บางตัวพยายามกลืนปลาตัวเล็กเข้าไปอย่างบ้าคลั่ง ว้าย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โกโจที่สังเกตการอยู่เงียบๆก็สีหน้าเปลี่ยนไป แย่แล้ว พลังงานเมื่อคืนมันยังอยู่ที่นี่ เขาสัมผัสได้ถึงออร่าสีม่วงจางๆ ที่ลอยอวนอยู่รอบๆวัดทำให้จิตใจของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด ถูกกระตุ้นด้วยความอยากอาหาร และความโลภที่รุนแรงเกินจริง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดเริ่มส่งเสียงเตือนเบาๆ เหมือนระฆังที่กังวานด้วยความไม่สบายใจ นารูโตะพยายามจะใช้กระสุนวงจักรกับปลาบ้าคลั่งเหล่านั้น แต่โกโจหยุดเขาไว้ทัน ใจเย็นก่อนนารูโตะ ศัตรูของเรามันไม่ได้มีตัวตนที่จับต้องได้ ที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวก ความโกลาหลยิ่งทวีคูณมากขึ้น พ่อค้าแม่ค้าต่างแย่งชิงลูกค้ากันอย่างดุเดือด เกิดการโต้เถียงกันเสียงดัง จนเรือบางลำแทบคว่ำ ลูฟี่ที่เห็นส้มตำน่าอร่อยก็พุ่งเข้าใส่ทันที ของฉันเขาตะโกน แต่กลับถูกพ่อค้าแย่งไปทันทีด้วยความหิวโหยที่ไม่อาจควบคุมได้ แกจะเอาไปไหนของฉัน ลูฟี่เริ่มหงุดหงิดและเกือบจะใช้หมัดยางยืดเข้าใส่ นารูโตะพยายามช่วยเจรจา แต่ความโลภทำให้คนไม่ฟังเหตุผล ใจเย็นๆครับทุกคน เราแบ่งปันกันได้ เขาพยายามบอก แต่กลับถูกเมินใส่ อุซากิพยายามใช้พลังแห่งดวงจันทร์ Moon Healing Escalation เธอร่ายคาถา แต่กลับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผู้คนยังคงแย่งชิงอาหารและสินค้ากันอย่างบ้าคลั่ง ทำไมถึงไม่หายล่ะ เธอรู้สึกผิดหวัง โกโจมองสถานการณ์อย่างครุ่นคิด พลังงานนี้มันไม่ใช่ความโลภธรรมดา มันคือวิญญาณตะกละที่ดูดซับความอยากอาหารและความต้องการของมนุษย์ให้ขยายใหญ่ขึ้น เขาสังเกตเห็นว่าวิญญาณสีม่วงกำลังลอยวนอยู่รอบๆกองอาหารที่วางซ้อนกันเป็นภูเขา ลีวายที่ปกติจะเย็นชาเริ่มหงุดหงิดกับความสกปรกและไร้ระเบียบ นี่มันจะเกินไปแล้วนะ พวกแกช่วยมีสติกันหน่อยได้ไหม เขาพยายามจัดระเบียบสินค้าที่ถูกกระจัดกระจาย แต่ก็ไร้ผล วิญญาณตะกละเริ่มขยายตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ดูดกลืนพลังงานด้านลบจากความอยากอาหารของทุกคน จนกลายเป็นพายุหมุนสีม่วงขนาดเล็ก มันพุ่งเป้าไปที่ผลไม้แกะสลักสวยงามที่ตั้งอยู่บนเรือลำหนึ่ง ซึ่งเป็นของถวายสำหรับพิธีสำคัญของหมู่บ้าน ลูฟี่พยายามยื่นมือไปคว้ามัน แต่ความเร็วของวิญญาณนั้นเหนือกว่า วิญญาณตะกละพุ่งเข้าใส่กระเช้าผลไม้แกะสลักอันวิจิตร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เต็มไปด้วยความหวังและอวยพรของชาวบ้าน ถูกดูดกลืนเข้าไปในพายุหมุนสีม่วง พลังงานแห่งความโลภที่สะสมไว้ระเบิดออกมา เป็นคลื่นเสียงที่ทำให้ทุกคนในตลาดน้ำสับสนอลหม่าน ลูฟี่ที่พยายามจะยื้อไว้ ถูกพลังงานนั้นปัดกระเด็นไปตกน้ำ แงกเขาตะโกนอย่างผิดหวัง นารูโตะพยายามใช้กระสุนวงจักรอีกครั้ง แต่พลังงานของวิญญาณตะกละนั้นไร้รูปร่างทำให้กระสุนวงจักรทะลุผ่านไปโดยไม่ทำอันตรายใด ๆ ได้เลย บ้าเอ้ย ทำไมถึงโจมตีไม่โดน เขาทุบพื้นด้วยความหงุดหงิด อุสากิถึงกับทรุดตัวลงด้วยความรู้สึกหมดหวัง เราทำอะไรไม่ได้เลยเหรอคะ แสงแห่งความหวังเริ่มเลือนหายไป ในขณะที่ทุกคนกำลังสิ้นหวัง จู่ๆเสียงกระแอมของชายชราคนหนึ่งก็ดังขึ้นจากเรือลำเล็กๆ ข้างๆ เด็กเอ๋ย เจ้าไม่อาจต่อสู้กับความอยากด้วยกำลังได้หรอก เขาคืออาจารย์ชาวไทยผู้ใจดีที่เฝ้าสังเกตการมาตลอด วิญญาณตะกละนี้เติบโตจากจิตใจที่ไร้ความพอดี สิ่งเดียวที่ปราบมันได้คือความพอเพียงและการแบ่งปันที่มาจากใจจริง อาจารย์ชี้ไปที่กองอาหารที่ยังเหลืออยู่ จงเอาชนะความโลภด้วยการให้เถิด โกโจที่ได้ยินดังนั้นก็ดวงตาเป็นประกาย จริงด้วยพลังของมันเกิดจากความต้องการที่เกินพอ ถ้าเราทำให้มันได้รับพลังงานตรงข้ามแล้วก็ เขาหันไปมองเพื่อนๆที่กำลังหมดกำลังใจ เราต้องเปลี่ยนวิกฤตนี้ให้เป็นโอกาส แสดงให้มันเห็นถึงจิตวิญญาณที่แท้จริงของไทย ลีวายเช็ดแผงหน้าปัดเรือที่สกปรก ฟังดูไร้สาระ แต่ถ้ามันช่วยได้ก็ต้องลอง วิญญาณตะกละที่ดูดเกลื่อนเครื่องบูชาไปแล้วกำลังจะพุ่งตรงไปยังศูนย์กลางของพิธีศักดิ์สิทธิ์ในหมู่บ้าน เพื่อดูดเกลื่อนจิตวิญญาณแห่งความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของชาวไทย ณลานพิธีกลางหมู่บ้านที่ประดับประดาด้วยผ้าแพรหลากสีสัน วิญญาณสีม่วงหมุนวนอยู่เหนือแท่นบูชา เตรียมจะดูดกลืนพลังงาน ไม่ยอมให้แกทำตามอำเภอใจหรอก นารุโตะตะโกนเสียงดัง เขาสร้างคาถาแยกร่างหลายร้อยคน แต่ครั้งนี้ไม่ได้เพื่อการต่อสู้ ทุกคนในร่างแยกเริ่มช่วยกันเตรียมอาหารและของใช้ต่างๆ ที่ชาวบ้านนำมาบริจาค จัดเรียงอย่างเป็นระเบียบ เราจะใช้พลังแห่งการแบ่งปัน ลูฟี่ที่ตอนแรกไม่เข้าใจ เริ่มเห็นว่าการแบ่งปันคือความสุขที่ยิ่งใหญ่กว่า เขายื่นผลไม้ที่เขาชอบมากที่สุดให้กับเด็กน้อยคนหนึ่งที่กำลังร้องไห้ นี่ของแกแบ่งกันกินนะ เด็กน้อยยิ้มกว้างด้วยความสุข วิญญาณตะกละดูเหมือนจะชะงักไปเล็กน้อยเมื่อสัมผัสถึงพลังงานด้านบวก อุสากิใช้พลังแห่งความรักและความเมตตา Moon Tiara Action เธอไม่โจมตีแต่กลับร่ายคาถาแห่งความสงบ คลื่นพลังสีชมพูอ่อนๆแผ่กระจายออกไปทำให้ผู้คนที่กำลังตื่นกลัวเริ่มใจเย็นลงและหันมาช่วยเหลือกัน โกโจใช้ infinity ของเขากางอาณาเขตแห่งการแบ่งปันออกไป ป้องกันไม่ให้วิญญาณตะกละดูดกลืนพลังงานด้านลบใดๆอีก ลีวายช่วยจัดระเบียบของถวายทั้งหมดให้สะอาดและสวยงามอย่างสมบูรณ์แบบ แสดงให้เห็นถึงความเคารพและความประณีต นี่แหละคือความพอเพียงและสงบที่แท้จริง เขากล่าวเบาๆ เมื่อจิตใจของผู้คนเต็มไปด้วยการแบ่งปันและความพอดี วิญญาณตะกละก็เริ่มหดตัวลง พลังงานสีม่วงอ่อนจางลง กลายเป็นแสงสีทองสว่างจ้า มันไม่ได้ถูกทำลาย แต่ได้รับการชำระล้าง แปลเปลี่ยนเป็นวิญญาณแห่งความอิ่มเอม ที่นำความสุขและสันติสุขกลับคืนมาสู่หมู่บ้าน ทุกคนยืนมองวิญญาณที่สงบลงด้วยความโล่งใจ นารูโตะยิ้มกว้าง ในที่สุดก็เข้าใจแล้ว การแบ่งปันนี่มันสุดยอดไปเลย ลูฟี่กอดคอนารูโตะ นี่แหละคือการผจญภัยที่อร่อยที่สุดเท่าที่เคยมีมา โกโจหัวเราะเบาๆ ช่างเป็นการเรียนรู้ที่งดงามจริงๆ ลีวายพยักหน้าเล็กน้อย อย่างน้อยก็ไม่มีอะไรสกปรกแล้ว อุสากิรู้สึกถึงพลังแห่งรักที่เติมเต็มหัวใจ ฉันรักประเทศไทยจังเลยค่ะ ค่ำคืนนั้นพวกเขารวมตัวกันกินข้าวเหนียวมะม่วงและก๋วยเตี๋ยวเรือแสนอร่อยอย่างมีความสุข ทุกคนได้รับบทเรียนอันล้ำค่าจากประเทศไทย จิตวิญญาณแห่งความพอเพียงและการแบ่งปันจะยังคงอยู่กับเขาเสมอ และนี่ไม่ใช่แค่เรื่องการกินผัดไทย แต่เป็นการผจญภัยที่หลอมรวมหัวใจของวีรบุรุษจากต่างโลก เข้ากับความงดงามของวัฒนธรรมไทยอย่างแท้จริง